แล้วครับ36โดนรถไถลากแล้วครับ
ต้องวิจารณ์ด้วยขนาดนี้360โอ้โหขึ้นควรนี่
ตัวนี้ FXZ ใช่ไหมนี่
เออ
เฟืองช้านะเนี่ย มันต้องดันดินจากข้างบนนั่นแหละมาปูพื้นเนาะ แล้วก็ไอ้น้ำนี่ก็เป็นน้ำเปียกอีกเนาะ อู้ถ้าถอยไปเทข้างบนได้นี่สุดยอดเลย
ไม่ใช่พูดถึงว่า มันต้องเลยถอยมานี่เทตรงนี้
ใช่
ก็ถอยเทเทเทเรียกไป
เนี่ยถอยคือ slope จากนู่นมาเนาะ
นั่นแหละ
ตรงนี้มันให้ลงไหมเนี่ย
ไม่ให้ลง
ฮะ
ไม่น่าจะมันแต่ก่อนมันก็เป็นบ่อแล้วนี่ นะมันเอาแมคโครมา ควัดเฉยๆนี่
อื
บ่อนู่นมันเต็มไงผมว่าแล้วเวลาสั่งหญ้ามาก็ทำใหม่
ม อืม
โอ้ย แรงไป
โอ้โห
เออ
พอ
พอกันพอกัน ยกน้ำก่อนยกน้ำก่อน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโพดยกเลยฮะต้องโพดยกเลย
ลงครับผมรอคิวข้างบน ผมคิวก่อน พี่เสื้อม่วงนะครับเพราะว่าเสื้อม่วงมาทีหลัง จะลงก่อนไม่ได้ผม ลงก่อนไม่ได้ครับ แต่ผมลงก่อนแล้วครับลงจากรถ ชึบ เอาตะกาวอยู่ไหนล่ะ เนี่ยมันไม่ลงเนี่ย เนี่ยมันไม่ลงมันติดเสา เปียกด้วย ตะกาวหายไปไหนอะข้างก่อนยังอยู่เลย
เออ เออ
พ่อถอยมา
อย่าถอยแรงนะ
ถอยมาถอยถอย บอกให้ถอยบลู
พอพอพอ
ถอยถอยนิดหนึ่งอะถอยแล้วเบรกอะ ไป ไป โยก โยก โยกไป โยก โยกไป โยกอย่างนั้นแหละ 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 โยกไป โยก โยก โยกอย่างนั้นแหละ ไป โยกไป โยกไป อีก ไป โอ้ โยกก่อน ถอย ถอย ไป โยกไป โยกไป พอ พอ ถอย ไป โยกไป โยกไป ไป พอ เดี๋ยว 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 ซอกก่อน FC ครับ โยก โอ้ ลงเลย ดูจะไปไหวไหม หักซ้าย หักซ้ายแล้วล็อกลูกมานี่เลย หักซ้ายไปล็อกลูกมานี่ ขึ้นไปโน่น ไม่มีแรงครับ จม แค่นี้ก็ไปไม่ไหวแล้ว มาแล้วครับ รถหล่อของเราครับวันนี้ โอ้ มาลงหญ้านะครับวันนี้ นี่นะครับ เรือ
เดี๋ยวปิดก่อน ฮะ เอาเมื่อไหร่
สวย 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 สวยงามมากครับสวยงามมาก
วันนี้ ตอนนั้น ไลฟ์สดในตอนนี้
พ่อ
เต้นเนาะเหมือนแบบว่าถือว่าถูกเราของไทยอยู่ มันจะเต้นเหมือนแบบมันไม่เป็นคนสุภาพ
เดี๋ยวเราไป ถามอะไรของกินกัน เดี๋ยวเราไปถามของกินกัน เราไปถามของกินกัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เราไปถามของกินกัน
ทำไมมัน อะไรอย่างนี้อ่ะ
เราไปถามของกินกัน น้องๆมีอะไรกินหรือเปล่าน้อง
อ่า
ข้าวสุกยังข้าวสุกยังครับโอ้ อร่อย
อืม สันดาน
ระวังอ้วนนะน้องน้อง
อืม
โทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ย
อืม น้ำมันน้ำเมนตก
ใน TikTok เขาบอกว่ารีวิวบังฝุ่นให้หน่อยแต่ผมคอมเมนต์ไปรีวิว เมียได้ไหม รีวิวเมียได้ไหม เอ็งหลบทำไม
อ่า
กินเนี่ยไม่ยอมเรียกหรอก
อืม
เอ็งหลบทำไม ไอ้วัน
มีแต่น้ำ
ไหนไหนมาดูหน่อยดิกินอะไร เย็นเรากินคนเดียวครับกินนะพี่น้องประชาชนนะครับ แบ่งกันกินด้วยครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับน้อง เงาะโรงเรียนมาแล้วจ้า
ข้าวอย่าง ก็มาไหม
ต้มน้ำให้หน่อย
น้ำร้อน
ฮะ
น้ำร้อน
กาน้ำร้อนเอามา
พี่ก็อยู่ใช่ไหมวัน
เอ็งท้องกี่เดือนแล้ว ฮะ เอ็งท้องกี่เดือนแล้วเอ็งเจ้าลูกสาวนี่
ก็แก
แกล้งน้องครับ
ไม่
วันนั้นถ่ายยายแม็ก
แก
วันนี้มาถ่าย
ก็อาจจะ
เจ๊ขวัญ เอิ้นขวัญสุรันอยู่
แต่เรา
เอมีเอด้วย
เออน้อยมาก
ไหนตู้ตาเอก่อน ตาเอก่อน ตาเอก่อนแล้ว ตาเอก่อน
ดีนะ
ร้องไห้แล้ว แม่มือก้อนบ้างแม่นี่มือก้อนได้นี่มือนี่ สีบายสีบายกับสีตาเอง
อืม
ไอ้ก็ได้
อืม
อาเจ็บบักตุกเจ้ยอากบัดเบียนเรื่อง อาเจมอาลือเพื่อนไอ้เจ้ อาลือ เฮ้ยมันอื่นหมดแล้วตักเอาตัก อันนี้ก็ เป็นการแกล้ง น้องนะครับ
เออ อันนั้นที่พระเอก
เดี๋ยวเราต้มน้ำก่อน
เออก็นั่น
นี่ครับเราก็จะต้มน้ำก่อนนะครับพี่น้องประชาชน
เมื่อวานไม่ถ่าย
ต้มน้ำก่อนพี่จ๋าต้มน้ำ เอาน้ำมา แล้วเราจะต้มมาม่ากินกัน
คุยกับเด็กอยู่
คุยกับเด็ก ดูหนวดเขา
เอาแล้วเข้าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้โกน
อุ้ยเขาเปิดยังไงใช้ไม่เป็น
โอ้เปรย
<laughs> ก็เปิดเติมน้ำยังไง
อะไรเย้
กล้องเหนียวสวยอยู่
ขาใหญ่ไม่กลัวกลัวขาเยอะ
แสดงว่าแอบเอาเด็กขึ้นรถนะเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยเนี่ย
เอ็งเอาเด็กขึ้นรถเหรอ
แหมเ
ดูว่าให้เรากินมาม่าเนี่ย
มียอยู่บ้านน่ะ เอาเด็กขึ้นรถอ่ะ
ให้เรากินมาม่าแล้วเจ้าของก็กินซุกี้
เอาเนี่ยเอาน้ำไปต้ม
ไม่เอาหมดอารมณ์แล้ว เขากินมาม่าก็ได้หรอกกับปลากระป๋องที่เขาซื้อมาน่ะ เวลาเจ้าของกินแต่ของอร่อย ไม่ต้องมาหัวเราะฮ่า เขาให้ยืมกาน้ำร้อนแล้วก็ยังจะมาบ่นด่าเขาอีก เองว่ากล้องรุ่นพี่อะเท่าไหร่ซูมเห็นเองลูกตาเองหมดเลย
โอ๊ยต้องอะไรก็ทำลวกแล้ว
เดี๋ยวเอาคลิปมาเปิดดูหน่อยดิเมื่อวานน่ะ เฮ้ยมีเว้ย มีอยู่ในโทรศัพท์ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวเรา เมื่อกี้ก็ไปลง
เอาไม่ รอดูตอนต้มน้ำ
หญ้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็รอชมติดตามตอนต่อไปแล้วกันว่าเราจะลงได้ไหม บ๊ายบาย